สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาทาโร่หรือ Sapayakorn นะคะคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือนของชาวราศี เมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ มาดูกันว่าชาวราศีเมถุนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยจะดูในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ ซึ่งก็ขอเตือนนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นดวง ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เป็นดวงโดยรวม โดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่งไพ่สาได้อธิษฐานจิตแล้วก็หยิบไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกที่ชาวราศีเมถุนได้มีไพ่สามดาบ ไพ่ อัศวินถือดาบ นะคะสามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ Justice ขึ้นมา มีไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้า มีไพ่ The Hermit นะคะ8ถ้วย แล้วก็ ราชินีถือดาบ และไพ่สุดท้ายนะคะคนด้วยไพ่6ถ้วยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ที่ได้นะ จะมีไพ่ใหญ่นะคะ มีไพ่ Justice ไพ่ใหญ่ที่มีเนาะ มี Justice มี The Hermit ค่ะ เห็นไหมคะ Justice กับ The Hermit เนาะ จาก ไพ่นะคะจะเห็นได้ว่า ช่วงนี้อ่ะช่วงเดือนกรกฎาคมเนี้ยไม่มีเรื่อง มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจเสียใจ นะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะคะ ทุกข์ใจเสียใจนะคะ แล้วทำให้คุณแบบ ตัดสินใจทำอะไรโดยที่แบบ รวดเร็วโดยที่ไม่มีความรอบคอบนะคะ เห็นไหมคะพอไพ่สองใบนี้คู่กัน บางทีพอมีไพ่เกี่ยวกับแบบ เสียใจมากๆแล้วคุณทำอะไรมุทะลุอะทำอะไรด้วยความที่แบบไม่รอบคอบแบบรีบเกินไปอะไรเกินไปบางทีมันทำให้ขาดความรอบคอบขาดความยั้งคิดนะคะ เนาะ แล้วก็ คุณพยายามมองหางานคุณพยายามมองหางาน งานที่สองที่สามนะบางคนอาจจะอยากทำงานที่มันแบบ เอ้ยงานเพิ่มงานที่มีอยู่หรือมองหางานที่มีอยู่นะคะคุณอยากเพิ่มงานแต่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณจะไม่เสียเปรียบ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้นมีไพ่จัสติสขึ้นมา สิ่งที่เราทำเนาะก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ขอเพียงคุณอย่าใช้อารมณ์เนาะ พอมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณอะบางทีใช้อารมณ์มากเกินไป อารมณ์ในการทำงาน อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เขาบอกให้ใช้สตินะ อย่าใช้อารมณ์ เพราะว่างานคุณมันค่อนข้างจะแบบยุ่งเหยิง งานคุณค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ยุ่งนะคะ แล้วทำให้คุณบางทีคุณตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้นะคะ ไพ่เลยบอกว่ามีไพ่ The Hermit ขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้ ไพ่บอกว่า คุณจะต้องมีสติ มีความรอบคอบ มีความรอบรู้นะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ ไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ต้องมีสติ มีสติทุกอย่างที่ทำนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โอเคอ่ะ คุณรู้สึกเศร้า คุณให้คุณ ก้าวข้ามมันไปให้ได้นะ ไม่ต้องไปสนใจมาก หันหลังก้าวข้ามผ่านไปให้ได้เนาะ พอก้าวข้ามผ่านไปได้นะ ปัญหาอะไรเข้ามานะ คุณสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ สุดท้ายคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก เพื่อนเก่าคนเก่าๆหรือคนที่คุณคุ้นเคยคอยเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง มาดูไพ่การงานเลยนะคะ ไพ่การงานของคุณเนาะ การงานของชาวราศีเมถุนนะคะ คุณแบกรับภาระเยอะ งานเยอะ งานยุ่ง แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความ รอบรู้ มีความรู้อะนะ มีไพ่เมจิเชียนขึ้น มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณเนาะ แต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหนักหน่อย แบกรับภาระเยอะหน่อยในเรื่องของงานนะคะ บางอย่างก็ต้องทำใจ นะ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดมาก พยายามก้าวผ่านสิ่งที่มันทำให้เราเสียใจทุกข์ใจนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินเดือนดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ ว้าว ได้ไพ่ The World ได้ไพ่สองเหรียญ ได้ไพ่ King ถือดาบ ใช่ปะ ใช่ ไพ่ The World นะคะ บอกว่าการเงินของคุณโอเคมันก็ไหลลื่นไปได้ดี การเงินของคุณจะมาจากทางไกลหรือมาจากออนไลน์ซะส่วนใหญ่ใครที่ชอบทำงานออนไลน์เนาะ และที่สำคัญนะ เรื่องเงินคุณจะหมุนไปได้ คุณจะผ่านวิกฤตไปได้นะคะ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ จะผ่านวิกฤตได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะสามารถจัดการบริหารจัดการผ่านไปสำหรับเรื่องเงิน มาดูเรื่องโชคลาภหน่อย ชาวราศีเมถุนจะมีโชคลาภไหม นะคะขอ3ใบค่ะ โอเค บางทีโชคลาภมันอาจจะมีนะ ถ้าได้นะ ถ้ามีโชคมีลาภได้มาจากความฝัน นะ ความฝัน แต่จริงๆมองดูแล้วโชคลาภมาจากเรื่องงานมากกว่านะคะ เนาะ แต่เรื่องเสี่ยงโชคไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่มันจะช่วยให้บางทีอาจจะมี เล็กๆน้อยๆเติมเต็มความรู้สึกนะคะ ถ้าจะได้มาจากความฝันนะ มาดูเรื่องสุขภาพหน่อย สุขภาพให้ระวังใครที่เป็นโรคหัวใจนะ บางทีทุกข์ใจหนักเสียใจหนักอะไรพวกนี้นะคะ ให้ระวังโรคความอ้วน นะ โรคความอ้วนโรคในช่องท้องนะคะ เป็นหมดเลย บางคนปวดหัวเวียนหัวได้นะ ให้ระวัง โรคที่จะตามมาเนาะ ปวดหัวเวียนหัวอะไรเงี้ย อ้วนเกินไปน้ำหนักตัวเยอะอะไรพวกเนี้ยนะคะ มาดูในเรื่องความรักกันดีกว่า มาดูในเรื่องของความรักคนโสด ความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คนโสดเหรอ คนโสด คุณมุ่งเน้นแต่เรื่องหาเงิน คุณมุ่งเน้นแต่เรื่องหาเงินนะ ระวังนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ เขาจะเข้ามาโดยที่ มีความหวัง มีทำอะไรลับหลัง หรือมี ไม่ซื่อสัตย์กับคุณน่ะนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนาะ อาจจะมาหวังเรื่องเงินทองก็ได้ อาจจะมาหวังเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาโดยไม่ได้ ไม่ได้หวังดีกับคุณน่ะนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ ต่อไปมาดูความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ดีสาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้ว ความรักสำหรับคนโสดนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่า คนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามาหาคุณอ่ะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาด้วยความจริงใจอ่ะนะ บางทีเขาตั้งใจเข้ามาหลอก อาจจะหลอกเรื่องอะไร เรื่อง การเงิน เรื่องงาน เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ คนโสดดูให้ดี เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ความรักคนโสด 3 ใบค่ะ คนโสด จะมีคนเก่าคนในอดีตเข้ามา deception เข้ามาแบบหลอกลวงจริงด้วยนะคะ แต่เวลามันจะช่วยให้คุณรู้ว่าอันไหนควรจะเอาออกจากชีวิตนะ โอเค อ่ะ ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะคะ คนโสดเนาะ เพราะว่าไพ่ออกมาแล้วไม่ค่อยสวย เอามาดูในส่วนของ คนที่มีคนคุยค่ะ คนที่มีความคนคุยนะคะ เป็นการ เพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะคะ คุยอย่างมีสติไพ่ Hermit เข้ามาด้วย ให้เดิมนะคะ มันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะ คนที่มีคนคุยเนาะ เพิ่งเริ่มต้น อาจจะเริ่มต้นคบกัน อาจจะเริ่มต้นคุยกันนะคะ แต่ก็ให้ใช้สตินะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ดีเนาะ ดูให้ดีนะคะ คนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนะ เขาบอกว่าด้วยสถานการณ์อย่างนี้บางทีมันอาจจะแบบ มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นคู่ของคุณก็ ลองโทรหากันบ้างอะไรกันบ้าง แล้วก็ <coughs> ทำตัวเองให้มีความสุขอ่ะ ลองทำตัวเองให้มันมีความสุขนะคะ ต่อไปมาดูคนที่มีคู่ชาวราศีเมถุนค่ะ คนที่มีคู่ชาวราศีเมถุน คนที่มีคู่คุณมุ่งเน้นไปเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องค้าขายเรื่องกำไรนะคะ คนมีคู่นะ พูดถึงว่าคู่ของคุณก็ดีนะ ช่วยกันต่อยอดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนะคะ โอเคดีค่ะ คนมีคู่ เดี๋ยวเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ ก็บอกว่าบางทีต้องทำให้มันโรแมนติกบ้างในชีวิตคู่บางทีอย่า แบบเดิมๆมันจำเจมันซ้ำซากเนาะบางทีมันก็ต้องแบบเฮ้ยเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นมาใหม่เริ่มต้นแบบ เริ่มต้นคุยกันใหม่เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าทำให้มันแฮปปี้ทำให้มันมีความสุขในครอบครัวนะคะบางทีอย่าโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะเกินไปความสุขในครอบครัวหายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ไพ่บทสรุปนะ บทสรุป หนึ่งใบค่ะ ไพ่บทสรุปด้วยไพ่เดท ไพ่เดทนะคะ ไพ่บทสรุปไพ่เดทเนี่ยหมายถึงว่า บางสิ่งบางอย่างมันต้องมีการจบ มันถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะถ้าเกิดว่ามันไม่จบมันไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะมันถึงบางสิ่งบางอย่างคือบางสิ่งไหนที่มันไม่โอเคมันทำแล้วมันไม่โอเค จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเนาะ มันแล้วจะเจอสิ่งดีๆ สิ่งสดใส สิ่งสวยงามรอคุณอยู่นะคะ ชาวราศีเมถุน โอเค นี่คือไพ่รายเดือน กรกฎาคมของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ